วันนี้พบกับวีรกรรมของหน่วยรบพิเศษนักรบแบเร่แดงในสมรภูมิเลือดเขาช่องช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
สวัสดีครับผมพันตรีชัยพรจุลนันท์ครับผมสังกัดอยู่กองร้อยลาดตระเวนระยะไกลกองพลทหารราบที่ห้าค่ายเทพปตรีศรีสุนทรผมตอนรบใต้ร่มเย็นนั้น ปีสองห้าเข้าตีช่องช้างที่สุราษฎร์ธานี ปีนั้นเป็นปีที่หนักที่สุด ครั้งแรกเลยทีแรกเดิมทีอ่ะการเคลื่อนย้ายของเราก็จะมีของรบพิเศษก็มาจากรบสามของลพบุรีแล้วก็ผสมกับกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลก็เอาหมวกแดงมารวมกันปีนั้นเป็นปีที่สามพี่น้องเลยนะพี่ชายผมผมและน้องชายซึ่งเป็นทหารเข้าช่องช้างนั้นสามคนเลยแล้วก็พอรุ่งเช้าก็ต่างคนต่างก็เคลื่อนย้ายเข้ารับภารกิจผมก็ไปฐานสามศูนย์ห้าซึ่งเป็นแหล่งผลิตเป็นผลิตพวกอาวุธพวกเนี่ยลูกไม้กล้าพวกผลิตระเบิดอะไรก็พอออกไปก็ของผมก็โดนเลยคนแรกจ่าสวัสดิ์จันทคาตนั่นคือศพแรกเลยเป็นผบชุดผมด้วยตอนนั้นออกทั้งหมดสี่หมวดผมอยู่หมวดสองแล้วจ่าสวัสดิ์จันทคาตเนี่ยก็เป็นผบหมวดแล้วก็จ่าดำรงพิงพันธ์เป็นรองก็ขึ้นเป็นผบชุดจ่าสวัสดิ์โดนยิงก็เราเดินเข้าไปนี่มันเป็นลำน้ำที่ครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนจะต้องกรอกน้ำตรงนี้แหละไอ้น้ำกระติกสองใบที่ติดตัวไปเนี่ยจะต้องกรอกให้เต็มแล้วก็กินให้อิ่มเพราะถ้าขึ้นไปข้างบนแล้วจะหาน้ำยากแล้วแล้วเราค่อยไปหาแหล่งน้ำเอาทีนี้ในระหว่างที่กำลังเติมน้ำแหละก็มีการปะทะตรงแหล่งน้ำมันแหละก็นอนกันกิ้งอยู่งั้นก็ยิงกันอยู่พักหนึ่งเสร็จแล้วก็ลูกน้องก็มาบอกว่าพี่สวัสดิ์โดนยิงผมก็เลยในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ที่เป็นรบพิเศษมาก่อนก็เข้าไปดูก็ไปเปิดที่หน้าอกแกก็แกโดนยิงที่หน้าอกผมก็เอามือไปคำแกเรียกเรียกแกบอกแกบอกแกหายใจไม่ไหวแล้วพอหายใจไม่ไหวก็ผมก็เรียกอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวรถจะมารับแล้วแต่ที่จริงรถยังเข้าไม่ได้หรอกนั่นศพแรกเลยของร้อยโลไกลพอดีผบหน่วยที่เขานำมาน่ะเป็นเพื่อนกับผมตอนนั้นเขาร้อยเอกอภิไทยสว่างภพเขามาจากจปรเป็นเด็กในค่ายทหารค่ายเสนาลงเหมือนกันก็รู้จักกันก็เป็นห่วงเพื่อนด้วยก็ลงไปรับเพื่อนขึ้นมางี้พอชุดเพื่อนขึ้นมาที่ฐานบอกไม่ต้องทำอะไรให้พักผ่อนไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันผมก็สั่งพวกที่อยู่ในฐานน่ะให้หุงข้าวกับหม้อสนามเพราะเดี๋ยวชุดปัตตานีเขาขึ้นมาเขาหุงข้าวไม่ทันนะเขาจะกินอะไรก็ให้พวกนี้หุงไว้หมวดละสองสามหม้อพอหุงเสร็จก็ยกมาแล้วมาให้ชุดปัตตานีเขาทานแต่ดันไปเจอน้องชายที่มาจากปัตตานีด้วย อ้าวโอ้โหเป็นนามกุลจุลนันท์เลยสมรภูมิช่องช้างนี่ครบหมดเลย ผมยังมานึกหนังอยู่เรื่องหนึ่งของตระกูลเข้าไปรบหมดต้องเอากลับมาถ้าตายแล้วก็สูญพันธุ์ภูมิใจของผมนะว่าหนึ่งได้เกิดมาแล้วก็ได้รับใช้ประเทศชาติแล้วก็มาเป็นทหารของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจนถึงรัชกาลที่สิบผมภูมิใจในครอบครัวในตัวของผมมากเพราะตัวผมเองก็เกิดมาจากตระกูลทหารที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตัวนี้ก็มีชื่อพ่อของพ่อผมปู่ซึ่งเป็นสงครามโลกครั้งที่สองแล้วมาก็มาพ่อผมเกษียณอายุราชการทหารยศพันโทแล้วมาครอบครัวผมเป็นทหารสามคนคือว่าตระกูลผมพูดกันง่ายๆว่าเป็นตระกูลทหาร ไม่ได้คิดอะไรอ่ะได้รับคำสั่งก็ไปรบอย่างเดียวลูกเมียผมลูกสองคนนะเกิดคนแรกเกิดผมรบอยู่บนช่องช้างเนาะมาคนที่สองเกิดปีสองแปดผมขาขาดแม่ผมเกิดลูกผมก็ยังไม่ได้เห็น เห็นหน้าลูกเลยจนเมียเนี่ยอุ้มลูกมาให้ดูที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกิดได้ไม่ไม่ถึงสองอาทิตย์เป็นผู้หญิงคนแรกก็เป็นผู้ชายผมไปโดนไอ้ลูกไม้ก้านี่แหละที่ช่องช้างนี่แหละตรงที่จ่าสวัสดิ์ตายเนี่ย